ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกัน ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายสบายกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้กับคน ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าต้นไม้เนี่ยเป็นธรรมชาติและมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของคนเราแน่นอน ธรรมชาติเนี่ยคือความสมดุล แต่รายละเอียดตรงนี้วันนี้เราได้รับเกียรติจากพระราชธรรมนิเทศพระอาจารย์พยอมกัลยาโณ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วอยู่กับเราค่ะ กราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้า
ก็เจริญพรจ้ะ
ค่ะ พระอาจารย์คะ เรื่องของต้นไม้กับพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วมีมีตำนานกันมานานนะคะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นใต้ต้นโพอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้พระอาจารย์พูดถึงความผูกพันระหว่างพระพุทธศาสนากับต้นไม้สักนิดนึงค่ะ
พระพุทธเจ้าที่ประหลาดมาก ไม่ได้ประสูติที่ โรงพยาบาล ไม่ได้ตรัสรู้ที่มหาลัย และไม่ได้ดับขันธ์ที่โรงพยาบาล ประสูติก็โคนต้นไม้ตรัสรู้ก็โคนต้นไม้ ดับขันธปรินิพพานก็ที่โคนต้นไม้เพราะฉะนั้นชีวิตของพระองค์เนี่ยผูกพันกับต้นไม้ มีตำนานเล่าอีกหลายเรื่องเด็ดๆเช่น มีการมานิมนต์พุทธเจ้าเข้าวัง ใครมานิมนต์สามสี่รายไม่ได้ประสบสำเร็จพระองค์ปฏิเสธไม่ไป แต่มีอยู่รายหนึ่ง ขอบใจพูดเขาเรียกว่า ลิ้นการทูตยอดเยี่ยม บอกว่าพระองค์ เสด็จไปช่วงนี้ดีที่สุด ดอกไม้ข้างทางงามสะพรั่ง ฝนลงมาเขียวขจี ล่มตลอดทางสวยงามตลอดทางด้วยไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆประโยคเหล่านี้ พูดไปไม่นานท่านบอกเอางั้นไป ถ้าอย่างนั้นไป เสด็จไปเข้า เข้าเมือง เนี่ยแสดงถึงว่าพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าผูกพันกับต้นไม้ แล้วท่านจะรู้สึกชื่นชม กับธรรมชาติ สมัยนี้เราก็เรียกกันว่ารมณียสถาน สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต ท่านบอกว่าวัดต้องทำให้เป็นรมณียสถาน มีต้นไม้ร่มรื่นแล้วคนก็จะชื่นใจเบิกบานมาวัดกัน เดี๋ยวนี้ที่วัดมานี้ถือว่าประสบความสำเร็จด้านนี้ พอปลูกต้นไม้งามร่ม คนมาบอกโอ้มันร่มเย็นเหมือนเข้าไปในป่าอยู่ชานเมือง เนี่ยนั้นต้นไม้จึงเป็น เสน่ห์ ของวัดวาอาราม ใครที่ตัดต้นไม้โชว์หน้าบันโบสถ์ โชว์ผิดเรื่อง ควรจะโชว์ความร่มรื่น ถึงจะถูกต้องดีงาม
ค่ะ
เจริญ
แล้วในเรื่องของคำสอนของพระพุทธองค์ล่ะคะ ในเรื่องของการ การ การอนุรักษ์ต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้เป็นธรรมชาติเนี่ย พระพุทธองค์ได้มีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอย่างงี้บ้างไหมคะ?
โอ้มากมาย มีการ บอกเป็นวินัยไว้ก็มี บอกเป็น สิ่งที่เรียกว่า อะไรบางทีก็เอามาแฝง ว่าไปตัดต้นไม้เนี่ยเท่ากับตัดที่อยู่ รุกขเทวดา อ่า เดี๋ยวนี้ก็ยังมีความเชื่อกันนะ ตัดต้นไม้บางต้นแล้วเพี้ยนบ้าไปเลยก็มี มันมันเหมือนกับไปตัดที่อยู่อาศัยของรุกขเทวดา
ค่ะ
เพราะนั้นต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าตัดกัน
โอ้จริง
จะตัดก็ต้องทำพิธีขอ
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆเจ้าป่าเจ้าเขา ไม่เข้าไปลุกไปตัดกันง่ายๆเหมือนสมัยนี้ นั้นความผูกพันเรื่องต้นไม้ กับพุทธศาสนานี่ เป็นมาตลอด
อืม ค่ะ คือเรื่องของต้นไม้เนี่ย กับวัดเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันเลยไหมคะ เพราะว่าเวลาเข้าไปในวัดนะคะ เราจะเห็นถึงความร่มรื่น ร่มเย็นที่พระคุณเจ้าพูดถึงความเป็นรมณีย์นะคะ เราก็จะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปวัดแล้วบรรยากาศของการเข้าไปอยู่ในวัดเนี่ย มัน มันจะได้ความ ความรู้สึกความสงบ ความร่มเย็น รู้สึกว่าเรา เราอยู่ใน แบบคือถ้าเราฟุ้งซ่านอยู่เราก็สามารถสงบลงได้ ถ้าเรากำลังอยู่ในภาวะของความทุกข์ใจ เราก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้น มันมีความอบอุ่น เหมือนกับมีอะไรมาเยียวยา ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มัน มันเป็นพลังเหรอคะ เป็นพลังของต้นไม้เหรอคะ ที่ส่งมาถึงมนุษย์ที่กำลังอาจจะยังอยู่ในภาวะของความทุกข์อะค่ะ
เขาเรียก ศาสนสถานที่มันมีพลัง คือพลังต้นไม้พลังป่าไม้เนี่ยมันทำให้จิตใจร่มรื่นสงบง่าย นั่งทำกรรมฐานกลางเมืองกลางกรุง มันไม่เหมือนกับนั่งทำกรรมฐานในป่าโคนต้นไม้ อารมณ์มันจะได้ดีมากกว่ากัน
อืมค่ะ แล้วเฟิร์นเคยเห็นคำคำหนึ่งอะค่ะเฟิร์นไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนี้หรือเปล่า ภูตะคาม นะคะอ่ะอันเนี้ย เห็นเห็นในในในหนังสือนะคะมีคำนี้อยู่แต่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับต้นไม้ก็อยากให้
อืม อืม
อยากให้พระอาจารย์แนะนำนิดนึงค่ะว่าคืออะไรแล้วมันมีมีมีเรื่องเกี่ยวกับวินัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นไม้ยังไงเหรอคะ
คือพืชที่เกิดจากยอด พืชที่เกิดจากเมล็ด เป็น พืชอย่างนี้เขาเรียกภูตคามเป็นพืชสีเขียว ภิกษุภาคภูตคามคือของเขียวสด ที่เป็นใบไม้ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย เขาถือว่าเป็นอาบัติเป็นความผิดพลาดทางวินัย นอกจากภิกษุ ไม่พลาด ไม่แกล้งพลาด ก็จะดี ภิกษุ ทำเพราะไม่มีสติ ภิกษุทำไปไม่รู้ ภิกษุวิกลจริตเท่านั้นที่จะไม่โดนอาบัติ แต่ถ้าทำทั้งๆที่รู้อยู่ ว่าเขายังสดยังไม่ตายเนี่ย ต้องถือว่าเป็นอาบัติ
อืมเหมือนกับว่าคือคือถ้าความหมายของภูตคามจริงๆแล้วคือคือต้นไม้ที่เกิดจากหลายๆทางอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่เกิด
เกิดจากเหง้าเกิดจากเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยเกิดจากยอด
เกิดจากยอด เกิดจาก ยอด นั่นแหละพวกนี้เป็นตระกูลพืชภูตคาม
อ๋อค่ะแล้วแล้วมันแล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำสอนและการใช้ชีวิตของคนยังไงเหรอคะ
ก็คนเนี่ย ถ้าไปมัวแต่คิดจะจะเก็บรากตัดไม้ทำลายป่า เนี่ยอย่างพระเนี่ยไปตัดต้นไม้ในป่าในขาดนะเป็นอาบัติ เป็นอาบัติด้วย แล้วถ้าตัดไปจำนวนมากคิดเป็นมูลค่าเป็นเงิน จะเอาไปสร้างกุฏิสร้างวัดอะไรก็แล้วแต่ โดยไม่ใช่ของเราไม่ใช่ ของวัด เป็นของสวนป่าชาวบ้งชาวบ้านเขาเนี่ย ก็สามารถ ถ้าไม้จำนวนมากคิดเป็นมูลค่าพันสองพันห้าพันบาท ก็ขาดจากความเป็นพระ
อื้อฮือ คือ คือเหมือนกับว่า เป็นการเปรียบเทียบชีวิตคนเหมือนกับต้นไม้
ใช่ ไปพรากจำนวนมาก
อ๋อค่ะ
ตัดโค่นจำนวนมาก คิดเป็นมูลค่าของเงิน ก็จะทำให้ภิกษุ ขโมยทรัพย์ เกินห้าเกินสองพันบาทสามพันบาท ในสมัยนู้นก็ว่ากหาปณะ แต่ตอนนี้มันก็อยู่ราวๆสักสามพันบาท ตอนนี้ต้นไม้ต้นหนึ่งบางทีก็เป็นพันๆ ต้องหมดสภาพความเป็นภิกษุ ในพุทธสาวก
เอาเปรียบเทียบกันง่าย ๆ ดีกว่าค่ะ เอาแบบ เอาแบบให้เห็นภาพเลยนะคะ อย่างความสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างคนเนี่ยแหละค่ะ คนที่ไปวัดหรือคนกับธรรมชาติ อย่างเงี้ยนะคะ ในยุคเก่า ๆ กับ กับยุคปัจจุบัน เออ พระอาจารย์ มัน มันได้เห็นภาพกันชัดเจนนะคะว่า ว่าเป็นยังไงคะ
แน่นอน สมัยก่อนนี้มันคนไม่คนไม่บ้าคลั่งวัตถุ
ค่ะ
ไม่บ้าคลั่งวัตถุ ก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่าเอามาสร้างบ้านสร้างวัตถุ ใหญ่โตเกินจำเป็น พระพุทธเจ้าเนี่ย สร้างไว้เลยพระสร้างกุฏิใหญ่อยู่เองไม่ได้ ถ้าเป็นชาวบ้านก็มาสร้างให้ด้วยทรัพย์ของเขาได้ อยู่ได้หลังใหญ่ก็อยู่ได้แต่ถ้า ไปตัดไม้มาทำลายมาปลูกเองเนี่ย ไม่ได้
เป็นเพราะว่ายุคเก่ามีคนไม่เยอะหรือเปล่าคะพระอาจารย์ ก็เลยรู้สึกว่ามัน มันเหมือนไม่ได้คุกคามธรรมชาติอะค่ะ
อันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่จิตสำนึกคนเนี่ย ถึงแม้ว่า จะอยู่น้อย คนเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหมปลูกบ้านหลังเบิ่มเลยทำลายทรัพยากรกรวดหินดินทราย มากไม้ หลายต้นเลย ปลูกซะหลังเกิน เขาเรียกว่าปลูกแข่งเทวดา
<chuckles> คืออยู่คนเดียวแต่ว่าปลูกบ้านเสียอาจจะแบบ
ใช่
เหมือ เหมือนสนามบอล อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นที่เป็นสองไร่สามไร่
ค่ะ เหมือนกับว่า แบบว่าเป็นการทำเกินตัวเกินไป เพราะว่าคำสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้ทำอะไรพอดิบพอดีมีตรงกลาง เอ่อ ให้เรายึดในเรื่องตรงนี้
ใช้คำ ใช้คำว่ามักน้อยด้วยสันโดษด้วย พอใจที่จะอยู่อย่างน้อยๆไม่ต้องการอยู่อย่างเยอะอย่างมาก ส่วนเกินใช้คำว่าส่วนเกิน
แต่ว่าพอความเจริญเข้ามาอะค่ะ ความเป็นวัตถุนิยมมันก็เกิดนะคะ ยิ่งแสดงออกกันมาด้วยค่านิยมที่ ที่บ้าน บ้านใหญ่เหมือนสนามฟุตบอลเนี่ย แมว แปลว่าฉันมีบารมีไง
อวดใหญ่อวดโตอวดมั่งอวดมีอวดจนหมดดี
<laughs>
ป่าไม้หมดอะไรหมด
ค่ะ ในยุคนี้มันก็เป็นเยอะนะคะพระอาจารย์
แต่ก็มีคนไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ อย่างพลตรีจำลองอย่างนี้
อันนั้นเป็นตัวอย่างของคนที่สมถะ
ทานมื้อเดียว อาบน้ำ วันละแปดครั้ง อะไรอะไรจะพยายามจะมักน้อยสันโดษ
ค่ะ
คนอย่างเนี้ยอยู่ในแนวธรรมแม้ถึงว่าจะชาติ บ้านเมืองยุคจะเจริญแต่ก็ไม่เพลิดเพลินหลงไหล ปลนเปลือบำเรอชีวิต
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ย ส ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าพระอาจารย์จะ จะให้เป็นข้อคิดสำหรับคนรุ่นใหม่ ๆ ได้ไหมคะ เพราะว่าระหว่างคนกับธรรมชาติในยุคเนี้ย ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากยุคก่อน ๆ บางทีคนในยุคนี้ก็มองธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของการค้าขายด้วยนะคะ ก็ใช้ ใช้ธรรมชาติเนี่ยแหละในเรื่องของการบำบัดจิตใจ ปลูกต้นไม้เพื่อค้าขาย ปลูกต้นไม้ยิ่งใหญ่ก็เอาไปค้าขายได้กำไรเยอะ ๆ อันนี้ก็อาจจะ
ใช่
อาจจะไปเข้าเรื่องของภูตคามได้เหมือนกัน
เดี๋ยว ใช่ใช่
อ่าเพราะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ข้อสังเกตหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้เขา เดี๋ยวนี้เขาเอาเป็นพืชเศรษฐกิจไปด้วย
ค่ะ
ถ้าภาวะว่า อะไรนะต้นไม้ธนาคาร คือว่าปลูกเนี่ยเก่งไว้เลยสามสิบปีตัดได้ จะได้ต้นละหมื่น ต้นละแสนเช่นต้นพยุงอย่างนี้
กฤษณา
ใช่
ก็ปลูกกันไว้ให้ ให้ยาว ๆ เพราะว่าอีก สิบ ปีเนี่ยมันจะเป็นไม้มูลค่าขายได้ราคา
นั่นแหละก็เลยเรียก ธนาคารต้นไม้
แล้วอย่างงี้ ถ้า ถ้าเอาทางโลกค่ะ แบบนี้ไม่ดีเหรอคะ ในเมื่อมันเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศอะค่ะ
ทางโลก มันถูกแล้วก็ต้องทำมาหากิน
ค่ะ
ต้องหารายได้และมันก็ดีพบกันครึ่งทางพอฝ่าจะตัด มันก็สร้างความร่มเย็น มีรากไม้ชอนชัยยึดดินทำให้ดินไม่ถล่มทลาย มันก็ได้ประโยชน์ทางธรรมชาติ
ค่ะ
ด้วยส่วนหนึ่งช่วงที่ยังไม่ได้ตัด เพราะมันไม่ได้ตัดได้ภายในปีสองปี มันต้องอยู่ถึงสิบปีขึ้นไปถึงจะได้ตัด นั้นความชุ่มชื้นร่มเย็นมันก็อยู่ไปสิบปี ถึงจะถูกตัด
อืมค่ะ
ก็ดีก็ดีกว่าดีกว่าไม่ปลูกอะ
คือปลูกต้นไม้อะดีกว่า ดีกว่าไม่ปลูก แต่คราวเนี้ย ป เอ่อ เป้าประสงค์มันอาจจะต่างกันเนาะ เพราะว่าเป้าประสงค์ของการ
ถูกแล้ว
การ การปลูกต้นไม้แบบเนี้ย ก็คือหวังเพื่อเรื่องการค้า แล้วก็จะมีการปลูกทดแทน อะ ก็มีการหมุนเวียนกันเกิดขึ้นมา
ใช่ ใช่
อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ปลูกเนาะ
ใช่แล้วยิ่งมาตอนนี้ตอนนี้รัฐบาลออกกฎหมายใหม่ ใครไม่ปลูกปล่อยที่ดินรกร้างเก็บภาษีแพง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เลยปลูกกล้วยไว้พอเลี่ยงภาษี
ค่ะ กลาง กลางเมืองกรุงเทพเลยค่ะ เป็นสวนกล้วย อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
<chuckles>
มันเลี่ยงภาษี
<chuckles> อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะ เพราะใจกลางเมืองกรุงเทพไม่น่าจะมีสวนขนาดนี้ได้ <chuckles> ค่ะ ตอนเนี้ยมีคนพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากเลย โดยเฉพาะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือให้งดในเรื่องของการจุดธูปเทียนเวียนเทียน แต่ว่าให้เราเวียนเทียนเป็นใช้ต้นไม้ คนละนิดคนละหน่อยก็ดีนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยทุกคน
แบ่งเนื้อที่วัด
ทุกคนเข้าใจ เข้าใจผิดหมดเลยว่าให้ยกกระถางไปเวียนเทียน โอ้หนักแย่เลย <laughs>
เอาพืชเล็กๆเอาถุงพลาสติกคลุม
ค่ะ
กำมัดให้แน่นถือเท่ากำมือพอดีพอดีแล้วเอาเวียนเทียนเสร็จแล้วจะไปปลูกที่บ้านก็ได้ไม่ไปปลูกที่บ้านให้วัดวัดก็จะปลูกให้
ค่ะ
อันนี้เป็นประโยชน์มากการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อาตมามานึกดูว่าเปลี่ยนเทียนเป็นหลอดนีออน เนี่ย แล้วก็มาเปลี่ยนเวียนเทียนธูปเทียนด้วย ต้นไม้พันธุ์พืชอะไรต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ New Normal ที่มันเป็นความเจริญทางความคิด
อืมค่ะ
ไม่ใช่ทำอะไรก็ทำกันอยู่แบบนั้น ตามโบราณโบราณ
พระอา อ๋อ ค่ะ ว่าจะถามพระอาจารย์อยู่ เพราะว่ามัน บางทีมัน มันขัดกันเนาะ กับคำว่าพัฒนากับคำว่าอนุรักษ์
แน่นอน
อย่างเช่น เวลาเราจะรักษาขนบธรรมเนียมเนี่ย อ่า เราก็จะถวายเทียนพรรษาเนาะ บางทีเราใช้ไฟนีออนกันแล้ว เทียนพรรษาก็อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเรามองในแง่พัฒนาถวายหลอดนีออน เอ๊ะ มันไม่เป็นไปตามขนบธรรมเนียม พระ พระอาจารย์คะ บางทีมันก็แยกไม่ถูกเหมือนกันว่าเราจะทำอันไหนค่ะ
มันมันต้อง ต้องดูใช้สอย
ค่ะ
ถ้าทำแบบนั้นมันใช้สวยเท่านั้นเอง แต่มันไม่ได้ใช้สอย
ค่ะ
เทียนเนี่ย มันยุคสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ฟันมันก็เป็นมลภาวะ
ค่ะ
แต่เวลากดไฟสวิตช์แต่เทียนก็เรียกเทียนหลอด มันก็จะสว่าง แล้วก็ไม่มีมลภาวะ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้พระคุณเจ้าเชิญชวนคนมาในวัน วันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา อาจมีการเวียนเทียนเกิดขึ้นด้วย และเราอาจจะทำความดีด้วยการไปปลูกต้นไม้ได้ด้วย อยาก อยากให้ท่านเชิญชวนค่ะ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยบางทีเขาก็กำหนดการเป็นจังหวัดเป็นหมู่บ้าน เป็นฤดูช่วงเข้าพรรษาที่ต้องปลูกต้นไม้กันเพราะรับฝน ฝนมากว่าจะหมดหน้าฝนสามเดือนต้นไม้ก็ตั้งตัว ขึ้นได้แล้ว นั้นขอให้ชาวพุทธเราเนี่ย มีวิวัฒนาการทางสมอง ที่สมัยนี้เขาเรียก New Normal เนี่ยอย่าทำแบบเดิมอย่างเดียว ซ้ำแบบเดิมเหมือนเดิม และไม่ได้เสริมความคิดอ่านที่ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นถ้ามาเวียนเทียนวัดสวนแก้ว ก็จะได้เห็น New Normal ที่เป็น ต้นไม้ กำเป็นแทนเทียนแทนธูป โบราณเขาก็เคยพูด ประนมมือต่างธูปเทียนตอนนี้เราเอาต้นไม้พนมเดินไว้ต่างธูปเทียนมันก็ยิ่งดีกันใหญ่เลยเจริญพร
ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าได้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระพุทธศาสนานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พระพยอมกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ กราบนมัสการลาค่ะ พระคุณเจ้า
เจริญพรจ้ะ